เอาละครับ ตอนนี้ผมเอเวียเมาส์นั่นเอง ตอนนี้เกมชื่อว่าเกมฉลามครับ ถ้าใครอยากเล่นก็สามารถลอกตามตรงนี้เลย สตาร์ทคลิปได้เลย แล้วก็ลอกตามตรงนี้เลย ก็จะได้เกมฉลามเหมือนผมครับ วันนี้ซึ่งตอนนี้ก็จะมาเล่นเกมฉลามกันเลยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ใช้ กดเพลย์ไปเลย รอให้มันโหลดก่อนครับ ผมก็ที่ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้ก่อน ผมใช้ตัวมันเป็นแบบ มันเป็นหุ่นยนต์อะ ชอบมากนะ ใช่ รอก่อน รอก่อน เฮ้ย นานจังวะ นานชิบเป๋งเลย ได้ละ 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 นี่ได้ละ ออกก่อน ออกแล้วไปเอาตัวใหม่ ทุกคนอาจจะว่าพี่ออกทำไมอะ ไอ้โคกสิบดอก ไอ้เหี้ย ไอ้ควย ตัดคลิปไปแล้วกัน โอ้โห ไม่ใช่ผู้ชายตอนนี้เลยนะ เอาละครับ มาอีกแล้วนะครับ เริ่มกันเลย นี่เข้ามาที่ห้องแล็บ เอาไว้เลือกฉลามนะ ตัวนี้ผมไม่ใช้ ตัวนี้ผมไม่ใช้ เอาตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละที่ผมบอกว่าเป็นหุ่นยนต์แหละ ตัวนี้แหละโคตรแข็งแกร่งอะ บอกว่าโคตรชอบเลย เร็วๆ เร็วๆ มาแล้ว นี่ โคตรโหดนะ ผมว่าเราเทียบได้เลยนะ นี่ มันใช้โอกาสไปด้วย ถ้ามันจะปีศาจเราเก็บเลยอะ เอา แต่มันอาจจะเร็วไปหน่อย เก็บไม่ทัน ไม่ทัน โอ้ย ครับ ไปเจอเครื่องบิน ไปเจอเครื่องบินรบ ไม่เยอะแต่ว่ากินมัน ไม่ใช่เครื่องบิน ฉลามไม่หรอ ฮะ ฮะ ตัดคลิป เอาละครับ กลับมาต่อครับ ตอนนี้ก็เจอคนแล้ว กิน ออกไปเลย เร็ว โคตรเร็ว โคตรเร็ว อย่างเงี้ย ไม่ถูกกี่คนว่า ไม่เอา จม เอา ไม่เอา กินไป คนหายหมดแล้วใช่ไหม โอ้โห คนเลย เดี๋ยวรีบกินนะ แต่รีบไม่ได้ไปไหน กิน กินเพื่อน กินเพื่อนตัวเอง อีกที 3,000 อันนี้ โอ้ย โอ้ย ผิดจังวะ โอ้ย เอา พังไม่ได้ เอาแล้ว คนนี่แหละ น่าอร่อยกว่าเยอะ เนี่ย เป็นเจ้าแห่งทะเล ระเบิด กินด้วย กิน กิน อร่อย กินทีละคน นี่แก กินข้าว อย่าหวังเลย โอ้ย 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 อุกกาบาตชน อุกกาบาตชนแล้ว ปลากระจู แต่มันไม่ตาย ไม่น่าเป็นไปได้ ขอให้เป็น โอ้ เอ้ย เอา ไม่กิน โอ้ย คนเยอะจังเลย อร่อยมาก โอ้ย เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้กันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับ โอเค บ๊ายบาย